รถกินหญ้าขาโคกโลด
สวัสดีครับผมแฟนเพจแฟนคลับ FC สุขุทุกคน วันนี้ก็วันที่ 12นะครับเนาะ วันนี้หัวเช้าเจ้าก็มีงัวแพ็คคูท้องทั้งคูด้วยครับเนาะ แพ็คคูท้องทั้งคูครับมาแนะนำให้แฟนเพจแฟนคลับพิจารณาเนาะครับเนาะ วันนี้ก็วันที่ 12 เดือนมีนาคมพ.ศ. 2565ครับผม นี่นะครับแม่หนึ่ง แม่นี่รับประกันท้องนะครับมีใบมีหลอดให้นะครับเนาะ เป็นงัวออกสไตล์ประมาณไทยกลางเข้าไปหาใหญ่ ท้องใกล้สิคลอดแล้วครับนี่มีใบมีหลอดให้นะครับเด้อ งัวแม่นี่เนาะครับเนาะเบิ้งเพิ่นกินหญ้ารถครับ อยู่ข้างคอกนี่แทะเล็มหญ้าดีเป็นดีเลยครับงัวสไตล์นี่ ว่าจะมีหญ้าแทะเล็มเนาะครับเนาะเบิดเท่านั้นครับทั้งแทะทั้งเล็ม เพิ่นครับคอเข้าดำ จีมีดำเป็นงัวครบเครื่องเรื่องมดบดดีนะครับ เปิดไว้บ่หลายนะครับเด้อแม่นี่เนาะครับเนาะ62,000 62,000เนาะครับเนาะส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับผม มีใบมีหลอดรับประกันทองรับประกันขาทกขาถอนหางมกหางดอกรับประกันให้นะครับเด้องัวแม่นี่เนาะครับเนาะ เดี๋ยวเจ้าครูเพิ่นจังไปเบิ่งน้ำกันเนาะครับเนาะจังเบิ่งน้ำกัน เปิดไว้ในราคาแพ็คคู่ซื้อ2ได้4แหละครับมื้อนี้ ซื้อ1ก็ได้2ครับ ใกล้สิคลอดเนาะครับเนาะถาว่าโดนอีกเดือนนึงก็คลอดแล้วครับผม นี่เนาะครับเนาะ ถ่ายกินน่องได้เลยครับทั้งสองตัวนะครับผมซื้อ2ได้4เนาะครับเนาะ ความสูงอยู่ที่ระดับประมาณ140เนาะครับเนาะอยู่ใน นี้ในเกณฑ์นี่เลยครับผมความสูงเพิ่น ในเกณฑ์ที่140เนาะครับเนาะคุณนะครับท้องเพิ่น ท้องใหญ่คักหลายครับ เป็นงัวครบเครื่องเรื่องมืดบดนะครับที่สำคัญเนาะครับเนาะ งัวเขาแห้ง ซื่อๆแล้วครับเด้องัวแม่นี่ นะครับ กันเขาเพิ่นมีกันเดียว นี่นะครับเดี๋ยวจังเมืองบรรทายเพิ่นจังน้อยเนาะครับเนาะเดี๋ยวพาไปเบิ่งบรรทายเพิ่นบัด เบิ่งทางหน้าครับล่ะ บรรทายแล้วก็ด้านข้างเพิ่นเนาะครับเนาะเบิ่งน้ำกันเลยครับ นั่นแหละครับบรรทายเพิ่น อ่างลางคักแล้วเนาะครับเนาะงัวแม่นี่ เป็นงัวแม่ลูกโอ้ยแม่ลูกคนนั้นแหละบ่ทันโดนก็ได้ลูกเนาะครับเนาะงัวแม่นี่ หัวเชยก็ลวงครับผม
ติ้งหน่อยๆนะ
ก็มี นมติงเนาะครับเนาะติมซ้ำแมงวันนี่แหละครับผมซ้ำหัวแมงวันเนาะครับเนาะ
หัววันนี่แหละ
มีติงหนึ่งครับผมซ้ำหัวแมงวัน แต่ว่าที่ดีกว่านั้นก็คือซื้อหนึ่งได้สองเนาะครับเนาะงัวแม่นี่ ซื้อหนึ่งได้สองในราคา 62,000เนาะครับเนาะ งัวอ่างใหญ่ๆซื้อหนึ่งได้สองครับเนี่ย คุ้มแสนคุ้มนะครับเนาะเอาไปบ่โดนก็ได้กินน่องแล้วครับเนี่ย บ่เกินเดือนเนาะครับเนาะ ได้กินน่องแน่นอนครับผม คุณนะครับเป็นงัวขอบเกลืองหนึ่งมุดๆดีครับงัวแม่นี่ ในด้านแท้เล็บหญ้ากับเบิ้งเอาเลยครับ นั่นแหละครับแท้เล็บหญ้าก็ได้ ระดับความสูงก็140บวกขึ้นไปเด้อครับเด้อ ความสูงเพิ่นนะครับเนาะ คุณนะครับ ซื้อหนึ่งได้สองถ้าซื้อสองก็ได้สี่ได้เนาะครับเนาะจังเบิ่งตัวครูเพิ่นครับว่านี่ ในราคาหัวแม่ลูกเอ้ยหัวคมเอ้ยหัวชุดนี้นะครับเด้อถือเป็นถือครับผม เพียงก็ถือพันสิว่า คือเก่าเด้อครับเท่ากับสอไรเนาะครับเนาะ จังเถอะเบิ่งตัวครูเพิ่นครับผม นี่แหละครับตัวครูเพิ่น ความสูง140 40บวกถึง145ได้ครับเด้อแม่นี่เนาะครับเนาะ เป็นงอออกกึ่งๆลูกกระทบนะครับผม เปิดไว้บ่หลายได้ครับเบาๆครับผมบ่โดนก็ได้กินน่องเนาะครับมีใบมีหลอดให้คือกันครับแม่นี่ก็ได้ ครับงัวแม่ลูกโอ้ยงัวคมนี่เนาะครับเนาะ ชุดนี้แพ็คคูชุดนี้ ทองทั้งคู แม่นั่น62แม่นี่72นะครับเด้อ72,000ครับแม่นี่เนาะครับเนาะ ออกคอกบ่ได้แต่ว่ารับประกันให้นะครับเด้อ ขาทกขาถอน หางมกหางดอกรับประกันให้ครับผม
ขอบฟองหน่อยว่าถึงบ่หลง
นี่ครับคอกมัน ฟองหน่อยครับผม